สวัสดีครับ ผมมีความฝันที่อยากจะปาไพ่เพื่อตัดเชือก ในเมื่อชีวิตจริงเรายังทำไม่ได้ ก็ไปเล่นในเกมกัน อะจะ อืม อืม เออ เมื่อกี้ เออ เดี๋ยวได้เริ่มใหม่ มา ต่อไปแล้วก็รับเพื่อนเราด้วย ถามว่าเพื่อนช่วยอะไรไหม ผมรู้สึกมันไม่ช่วยยังไงก็ไม่รู้ เหมือนก๊อปปี้โชว์อะ ปบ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  นี่ <coughs> ความรู้สึกผมเห็นมันเหมือนพวก หนังยางมากกว่าแบบ พวกแบบ ยืดหยุ่นอะ ยืดหยุ่นอะ เขาเรียกอะไรอะ อืม ยืดหยุ่น <coughs> เอ่อ อัพนี่ อัพนี่ โป๊ะ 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 คลิปนี้ก็อาจจะไปเร็วมาเร็วก็ได้ เพราะรู้สึกว่าเกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ นอกนั้นมันก็อยู่ที่การ entertain ของ เอ่อ อุ้ย คนอัดแล้วล่ะนะ แต่ผมก็ เอ่อ entertain ไม่ค่อยจะได้ด้วย ถ้าเกิดจะให้ผม entertain จริงๆ ต้องไปทำคอนเทนต์ไอ้นี่อ่ะ นั่งคุยอ่ะ อันนั้นผมว่าเพลิน บอกเลยว่าเพลินเลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำแบบนั้น โป๊ะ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  ฮึบ ฮึบ ก็มาดิ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลองไปถึง เอ่อ เขาเรียกอะไร อืม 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 อันสุดท้ายอะ สิ้นสุดปลายทาง ผมก็อยากไปแบบสิ้นสุดปลายทางอยู่นะ แต่รู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ให้ไปปลายทางง่ายๆอะ ดูดิยังเหลืออีกเยอะเลยอะ มีถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะพันก็ได้ อาจจะประมาณเราอัปเกรดได้แบบ พันขั้นแบบเนี้ยค่อยผ่าน โอ้ ใบมีด ใบมีดโกน ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บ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  ตัดอย่างรวดเร็ว ป๊อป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  ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ตายได้แบบ อื้อหือ จงจำไว้เลขที่เยอะกว่าคือเลขที่ดี โอ้ เมื่อกี้เอาสองอันไม่ทัน โอเค ได้อยู่ ป๊อปเลขที่เยอะคือเลขที่ดี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ป๊อปป๊อปปุ๊บป๊อป นี่หยิบสองอันทัน มันต้องแบบนี้สิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ให้มันได้อย่างนี้ สุดยอด ปึ๊บป๊อปป๊อป นี่ เก็บสามอันรวด ต่อไปก็เดินทางสายกลาง ปึ๊บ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  ไอ้กล่องไอ้พวกนี้มันมีอะไรเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบเส้นเนี่ย รัดหนาเหลือเกิน ปึ๊บ โอ้ เอาอีกอันไม่ได้ ไม่เป็นไร เราสบายสบาย เพราะว่าเรารู้ว่ายังไงก็ไม่น่าไปถึงอันสุดท้ายได้อยู่ดี อันนั้นคือแบบมันแข็งแกร่งมาก อัน อัน อันนี้ก็เอาไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไร ป๊อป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  อ่ะ ต่อไป อัปเกรด เวลสิบ คลิปยังแบบห้านาที ห้านาทีอยู่ คือพี่อยากจะขอน้องอีกสักแป๊บหนึ่งได้เปล่า คลิปมันสั้นไปก็ ไม่ดี เอาไปก็ไม่ดี เอายังไงดีกับชีวิตดีเนี่ย โอ้ อันนี้น่าจะ จบเร็วอยู่ ป๊อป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  อืมอืมอืม ผมอยากรู้อย่างเลยถ้าเกิดในชีวิตจริงอ่ะ ปลาแบบนี้จริงๆอ่ะ เขาต้องมีไพ่กี่สำรับ คือแบบปลาไปเยอะมากอ่ะ น่าจะมีประมาณพันกว่าสำรับอ่ะ ปลา เพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะสามารถปาแบบนี้ได้ ถ้าเกิดมีไพ่นิดหน่อย ตอนนี้เราเปลี่ยนมาปากรรไกรแล้ว ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ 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 ต่อไป นี่กรรไกรคู่ อย่างเท่ ต้องปายังไงให้มันได้ อยากได้สองอันนะ โอ้ ครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลย ต้องปายังไงให้มันได้สองอัน เอ้ย ได้ นี่ไงบ่อเกิดแห่งความโลภ ความโลภก็คือความพ่ายแพ้ ป๊อปป๊อปป๊อป รวมกันก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความพ่ายแพ้ ปุ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปุ๊บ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  นี่ โอ้ จะไปถึงไหนกันเนี่ย ป๊อป เออ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยแตะถึงร้อยเลยนะ โอเค ครบสิบแล้ว เดี๋ยวเอาให้อัปเกรดได้อีกอัน นี่คือการถ่วงเวลา อยากเล่นไง ป๊อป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  เรื่องการอัดคลิปไม่สนแล้ว ตอนนี้เรื่องส่วนตัวล้วนๆ อยากเล่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ลงไปด้านข้างดู เผื่อมันอาจจะดูแบบมีราศีกว่า โอเค ไม่ช่วย ราศีก็ไม่ช่วยคุณ มา รอบสุดท้าย ไอ้คนที่เคยไปถึงอันสุดท้ายได้นี่คือเก่งอ่ะ เก่งมาก ชื่นชมและนับถือครับ หรือเราต้องอัปเกรดให้เยอะกว่านี้ <laughs> ใช่ ผมก็คิดว่าน่าจะต้องอัปเกรด เผลอๆอาจต้องเล่นด่านประมาณ สามสี่ร้อย เพื่อจะผ่าน <laughs> ปุ๊บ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  โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะไปลองหาเกมอะไรที่ มันดูน่าสนใจกว่านี้ดีกว่า รู้สึกว่า เกมพวกนี้มันดูแบบธรรมดาไปแล้วอะ